ที่เทศบาลเมืองสะเตงนอกจังหวัดยะลาครับแจกปฏิทินส่งมอบความสุขปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ที่บริเวณแยกไฟแดงตือเบาะหน้าบิ๊กซีย่านการค้าตือเบาะเขตสองตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายเสรีเรืองการนายกเทศมนตรีเมืองสะเตงนอกได้นำคณะผู้บริหารและสมาชิกเทศบาลเมืองสะเตงนอกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แต่งชุดแฟนซีลงพื้นที่สร้างสีสันให้กับขบวนแห่ในการแจกปฏิทินให้กับประชาชนสำหรับกิจกรรมนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ผู้บริหารพบปะประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ของทางเทศบาลเมืองสะเตงนอกเพื่อถือโอกาสช่วงเทศกาลมงคลให้คณะผู้บริหารได้พบปะพูดคุยทักทายอวยพรพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลเมืองสะเตงนอกไม่น้อยกว่า สี่พัน ครัวเรือนทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและประชาชนตลอดจนสามารถรับรู้ข่าวสารภารกิจของเทศบาลได้อย่างทั่วถึงก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อเทศบาลเมืองสะเตงนอกต่อไปครับ